อ่ะคุณผู้ชมพาไปดูบรรยากาศสดที่หน้าด่านอรัญญประเทศที่สระแก้วกันหน่อยเขาบอกบรรยากาศที่โรงเกลือเนี่ยเช้านี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาหลังชาวกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางมา
ค่ะ อืม
คือมันหายไปประมาณสัก เจ็ดพัน คน แปดพัน คนถือว่าเยอะนะ
อืม
เอาบรรยากาศเช้านี้เป็นยังไงไปติดตามรายละเอียดจากคุณโอ๊ตอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์รายงานสดมาจากพื้นที่เชิญครับ
เชิญค่ะ
ล่าสุดยังมีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่มารอบริเวณด่านตรวจหนังสือขาออกเพื่อที่จะเดินทางกลับไปแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งนะครับว่าจะเปิดด่านในช่วงเวลาใดหรือว่าจะเปิดด่านอีกหรือไม่อย่างด้านขวามือของผมครับเนี่ยครับก็จะเห็นนะครับว่าขนสัมภาระกันมาครับเพื่อที่จะเดินทางกลับหลังจากที่วันนี้ปิดสองทุ่มครับก็กลับออกไปไม่ทันและจุดบริเวณนะครับก็จะเป็นจุดที่มารอกันนะครับซึ่งก็มานั่งรอนอนรอแล้วก็ขนสัมภาระกันมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าหวังว่าจะมีการเปิดด่านในช่วงของเย็นวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้สำรวจบรรยากาศโดยรอบบริเวณหน้าด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับหลังจากที่ชาวกัมพูชาทยอยกันเดินทางออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสำหรับชาวกัมพูชาตอนนี้ที่อาศัยอยู่นะครับอย่างชุมชนสองร้อยห้องชุมชนบ้านดงงูนะครับที่ทำอาชีพซักกระเป๋าเครื่องหนังรองเท้ามือสองก็ยังมีชาวกัมพูชาจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเดินทางกลับครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประกอบกิจการใหญ่ๆเป็นเจ้าของร้านและก็มีลูกจ้างบางส่วนที่ประกอบอาชีพกันอยู่นะครับในขณะที่การค้าขายครับบนถนนเส้นทางหลักก็ยังคงมีการค้าขายกันอยู่มีรถยนต์ทะเบียนกัมพูชาจำนวนมากที่จอดอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนนะครับขณะที่เช้านี้เทศบาลออกสำรวจประชากรชาวกัมพูชาที่ยังเหลืออยู่ครับตามตลาดโรงเกลือตลาดเดชชายแดนรวมถึงตลาดอินโดจีนนะครับซึ่งจากสถิติเมื่อวานนะครับที่ออกไป เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับ สำหรับบรรยากาศภายในตลาดโรงเกลือก็ถือว่าเงียบเหงาลงไปนะครับร้านขายสินค้าต่างๆตอนนี้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของชาวกัมพูชาส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของคนไทยครับก็พบว่าเงียบเหงาลงไปมากทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของกิจการชุมชนอพาร์ตเมนต์โรงเกลือนะครับเป็นชาวกัมพูชาครับบ้านอยู่ที่กำปงธมทำร้านซักซ่อมรองเท้ามือสองครับซึ่งอยู่ในไทยมากว่าสิบปีแล้วโดยรองเท้าส่วนใหญ่ก็จะส่งไปขายอินโดนีเซียมาเลเซียและเวียดนามยอมรับนะครับว่ามีความกังวลแต่ไม่มีใครบังคับให้กลับถ้ากลับไปแล้วก็กลัวว่าจะกลับเข้ามาไม่ได้นะครับแล้วก็ยังมีกิจการข้าวของจำนวนมากส่วนลูกน้องกลับไปสิบคนแล้วเพราะว่าครอบครัวโทรมาตามให้กลับไปครับส่วนเรื่องความขัดแย้งของผู้นำสองฝ่ายเขาไม่อยากจะพูดถึงนะครับแต่ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายหาทางออกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
โอ้ช่วงนี้มันเงียบมาก
เงียบมากเลยใช่เปล่า
ค่ะ
อืม
ไม่มีคน
ไม่มีคน อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีโอ้ก็ถือว่านานเพื่อนๆเขาก็กลับไปหมดแต่ว่าของเราไม่กลับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรา
ค่ะ เวลาหนูกลับแล้วเขาไม่ได้กลัวก็กลัวแต่เวลาหนูกลับแล้วไปที่นู้นก็ไม่มีงานทำก็อยู่นี่ก่อน
ที่ทำให้เราคิดว่ามันน่ากลัว
ไม่ค่ะ แต่ลูกน้องหนูก็กลับไปเยอะ
อ๋อ
ลูกน้องกลับไปหลายคน
เราก็คือลงทุนที่นี่ไว้เยอะ
ค่ะ ก็ต้องอยู่
ก็ ก็ต้องอยู่เนาะความ
ค่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีใครเข้ามาบังคับเราถูก
ไม่มีค่ะ
แล้วแล้วอยู่ที่นี่ขอโทษนะครับมีมีความสุขไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีคนทำอะไร
ประมาณอยากให้แบบการแก้ปัญหาของทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งรัฐบาลของกัมพูชาทั้งของ
หนูไม่รู้ หนูไม่คุยอะค่ะ
เราไม่ไม่ไม่กล้าพูดคุยเรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็แต่แต่เราอยากให้มันสงบสุขไหมล่ะ
ค่ะ
เออเราเอาความก็คือเรื่องการเมืองเราไม่ขอความเห็นแต่เราก็อยากให้ทุกคนแบบอยู่กันอย่างมีความสุขเอาแล้วยังไงต่อโอ้เรื่องไงต่อ
อืม
ก็เสียงน่าจะมีปัญหานะคะแต่ว่าทางคุณอิทธิพัฒน์ก็ยืนยันนะว่าค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็คนงานก่อสร้างอีกเยอะมากเลยนะคะที่เขาต้องทำงานก่อสร้างในพื้นที่อรัญญประเทศนั่นนะคะก็เนี่ยอย่างที่บอกกันไปว่าเขามารับจ้างทำงานเนี่ยยี่สิบ
ฮะ
ปีแล้วได้ค่าแรงสามร้อยบาทเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดที่จะกลับเหมือนกัน
โอ้โห
คุณอิทธิพัฒน์เนี่ยได้ไปพูดคุยแล้วก็เล่าถึงสถิติการเดินทางกลับออกไปของชาวกัมพูชาค่ะข้อมูลด่านตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วเฉพาะช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้คุณอิทธิพัฒน์บอกว่ามีทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน คนไทยที่จะกลับเข้ามาเนี่ยมีเพียงมีเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คน และแน่นอนว่ายังมีคนไทยจำนวนมากนะคะที่ยังไม่ได้เดินทางกลับออกมาเพราะว่ายังมีรถยนต์ที่จอดอยู่ที่ลานจอดชั่วคราวของลานจอดรถยนต์ในพื้นที่รอบด่านคลองลึกเลยก็เรียกได้ว่ามารอลุ้นกันนะคะว่าจะเปิดให้ข้ามไปกี่โมงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกัมพูชาที่ข้ามมาทำงานที่ฝั่งไทยนะคะ
อืม ต้องขอบคุณรายงานสดจากคุณโอ๊ตอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์นะครับสัญญาณอาจจะขัดข้องนะรายงานสดจากด่านอรัญญประเทศที่สระแก้วนะครับ
ค่ะ